ราคาลง 20,000 บาทครับ Camry ตัวท็อปจาก 899 เหลือ 879 ไมล์แค่ 70,000 โลครับ ปี 19 ผลิตปลายปีนะครับเผื่อใครสนใจครับ ไมล์แค่ 70,000 โลเอง สภาพดีฟังก์ชันครบๆ มี Adaptive Cruise Control นะมี Paddle Shift ครับ ระบบความปลอดภัยเหนือมาตรฐานเลยนะมีแอร์เป่าลมหลังแล้วนะ ข้างหลังครับ มีจอทัชสกรีนตรงนี้ มีแอร์หลังให้แล้วฟังก์ชันครบๆ มีจอทัชสกรีน เบาะหลังก็ปรับไฟฟ้าได้นะครับ ตัวท็อปป้ายแดง1.8 ล้านคุณ ตอนนี้เหลือแค่ 879,000ครับฟรีดาวน์ผ่อน 14,000 นิดๆเอง ใครสนใจคันนี้มาจัดได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ ที่สนใจ Camry มือ 2 ที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งครับเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์ครับเสรีไทย 68 มีนบุรีกรุงเทพครับ มี Camry อยู่ 1 คัน ปรับราคาลง 20,000 บาท เผื่อใครสนใจนะครับ Camry ตัวท็อปครับ 2.5 Hybrid Premium นะตัวท็อปสุดแล้วครับ มี Adaptive Cruise Control เนาะแล้วก็จะมีระบบความปลอดภัยที่เหนือมาตรฐานนะให้มาเยอะเลยนะป้ายแดงออกมาประมาณ1.8 ล้านครับ เป็นรถหน่วยงานมือเดียวประวัติศูนย์แล้วตรวจรถแล้วได้ 5 ดาวเต็มครับ ใครต้องการผลตรวจรถคันนี้ทักมาได้ คุณเห็นไหมสติ๊กเกอร์เหลืองๆอ่ะที่แปะที่กระจกอ่ะคือแปะเพื่อแสดงว่าคันนี้ตรวจรถแล้วนะครับ ใครสนใจคันนี้ติดต่อเข้ามาหาผมได้โดยตรง 065-951-3374 ครับ Line @pek152 ครับ 2.5 Hybrid Premium นะครับ ก็ประหยัดน้ำมันนะ เป็นตัวท็อปในปี 19 เขาอะประหยัดน้ำมันประมาณ 24 กิโลเมตรต่อลิตรครับเผื่อใครสนใจเก๋งใหญ่ครับที่ประหยัดน้ำมันเนาะแล้วนั่งสบายกันทั้งครอบครัวครับ ฟังก์ชันมาตรฐานนะครับมีให้เยอะเลยนะ เป็นรุ่นเดียวครับของเก๋งใหญ่ทั้ง Honda ทั้ง Toyota เลยอะนะครับ ที่เบาะหลังปรับไฟฟ้าได้นะแล้วก็จะมีตัวจอทัชสกรีนสำหรับ control นะครับ เราสามารถปรับจอวิทยุได้นะ เราสามารถปรับม่านหลังได้ เราสามารถปรับเบาะได้นะครับสำหรับด้านหลังนะครับ เป็นรถที่ออกมาเพื่อให้คนนั่งหลังนั่งสบายอย่างแท้จริงครับ ใครหารถสักคันนะครับ ให้คนในครอบครัวนะ คุณนั่งนะครับ นั่งสบายๆ เดินทางนะครับ สมรรถนะดีโคตรๆนะผมบอกเลย ช่วงล่างก็เป็นปีกนกคู่แล้วขับนุ่มๆครับ และสมรรถนะรถมันดีมาก ได้เครื่อง 2,500 แต่ประหยัดน้ำมัน 24 กิโลเมตรต่อลิตรครับ มาจัดได้เลย Camry คันนี้ 879,000 นะ ตอนออกมาแรกๆนะครับ1.8 ล้าน และเพชรยนต์ตั้งขายอยู่ 899 นะครับ ตอนนี้ราคาปรับลงอีก 20,000 ครับ เหลือแค่ 879,000 ฟรีดาวน์คุณผ่อนน้ำมัน 14,000 กว่าเองนะฟรีดาวน์ผ่อนน้ำมัน 14,600 ตลอดสัญญานะครับ แล้วก็ไมล์แค่ 79,000 นะ ลืมพูดเลขไมล์เลยนะครับ ไมล์น้อยนะครับ เป็นรถหน่วยงานครับ สภาพดีและไมล์น้อย ไมล์แค่ 79,000 กิโล มาดูด้านหน้ากันดีกว่านะครับ ด้านหน้าครับโคมไฟเป็นแบบ LED projector ครับ พร้อม daylight ให้นะ ไฟจะมีขีดฟ้าๆหน่อยนะ เป็นสัญลักษณ์ของไฮบริดนะครับ โลโก้ครับ เป็นตาโตโยต้านะ หุ้มเรซินแบบนี้เป็นสัญลักษณ์ของตัวท็อปนะครับ ในปีแบบ 19 20นะ21 กลางปีนะจะหุ้มเรซินแบบนี้คือตัวท็อปครับ และกระจังหน้าครับ เป็นโครเมียมเนาะลากยาวเป็นตัว U แบบนี้สภาพดีเลยนะครับด้านหน้านะครับกันชนหน้าสีเดียวกับตัวรถสำหรับขอบข้างนะครับตรงกลางเป็นสีออกแบบเทา glossy นะเทาเงาๆนะถ้าเป็นตัว Gen Minor Change นะมันจะเป็นสีดำหมดเลยนะผมว่าอันอย่างเงี้ยสวยกว่านะเป็นออกเทาเงาๆนะครับเซ็นเซอร์หน้ามี2เซ็นเซอร์หลังมี4ครับไฟหน้าเป็นแบบเขาเรียกว่าโปรเจคเตอร์แบบ LED นะครับรวมถึงไฟตัดหมอกก็เป็นแบบ LED เหมือนกันนะครับสันเลี่ยมโครงฝากระโปรงสวยๆนะครับรับประกันครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไม้ก็ไม่ด้านข้างครับโป่งซุ้มล้อแนบชิดสนิทครับโลโก้ไฮบริดอยู่ครบๆล้อแม็กนะลายสวยๆแบบนี้นะครับรู้สึกเป็นแม็ก16นะ Bridgestone ครับยาง Bridgestone Turanza นะแม็ก17ขออภัยนะแม็ก17นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวปียางก็ปีปลายปีนะสัปดาห์45ปี23ครับได้ยาง Bridgestone สภาพดีเลย กระจกข้างครับพับและปรับไฟฟ้านะครับแบบออโต้นะล็อกรถพับเก็บเองปลดล็อกรถกางออกให้เองแล้วจะมีนี่ครับ blind spot monitor ให้แล้วซ้ายขวาเลยนะครับด้านข้างครับสันเหลี่ยมคมสวยๆนะเผื่อใครสนใจนะครับ Camry มือ2สักคันนะครับสภาพดีๆผมว่าคุณมาเล่นคันนี้ได้นะครับสภาพดีไม่ผิดหวังครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 14,600 บาทตลอดสัญญานะครับโลโก้ไฮบริดต่างๆอยู่ครบๆครับไฟหลังก็จะเป็น LED แบบ light guide เซ็นเซอร์หลัง4เซ็นเซอร์หน้า2ให้คุณครบถ้วนเดี๋ยวเปิดด้านท้ายให้ดูเปิดปุ๊บกดเบาๆมันจะมีโช้คเด้งขึ้นนะครับแบบนี้ navi แรงต่างมีให้ครบแล้วนะเป็นรุ่นเดียวนะที่มี navi นะครับสำหรับ Camry รุ่นรองไม่มีนะอันนี้เป็นตัวท็อปนะครับไฟท้ายของแท้ของเดิมไทยโคอิโตะครับซิลซิลิโคนนะครับแล้วก็ในเรื่องของหัวน็อตแรงต่างเดิมๆเลยนะคันนี้เดี๋ยวดึงให้ดู นะครับนี่นะหัวน็อตไม่มีรอยแกะครับไม่มีรอยขันไขขยับใดๆด้านบนครับเรียบๆเนาะตรงนี้สีด้านๆเดิมๆครับซีลเรียบๆแบบนี้รูระบายอากาศกลมๆคมๆชัดๆเลยมาเดี๋ยวดึงฝั่งนี้ให้ดูนี่หัวน็อตคุณดูไม่มีรอยแกะครับไม่มีรอยขันไขขยับใดๆ นะหา Camry สักคันนะครับมาจัดคันนี้ได้เลยนะด้านในตรงนี้คุณดูดิตะเข็บแบบสีด้านๆเดิมๆนะ ไม่มีร่องรอยการทำมานะสำหรับทางด้านหลังนะครับสภาพดีครับ คันหลังตรงๆคมๆชัดๆนะแล้วตรงนี้ครับตัวเก็บเครื่องมือแม่แรงเนาะแล้วก็ล้อสำรองอยู่ครบเลย ล้อสำรองก็เป็นล้อแม็กตรงรุ่นครับ17นิ้วนะแล้วด้านหลังครับโครงสร้างเดิม นะรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอใหม่นะครับสีนะครับเป็นเหล็กเป็นสีเหล็กเป็นสีดำแล้วเขาชุบสีพื้นคือสีเนี้ยเขาเรียกว่าสีกันสนิมนะครับแล้วก็เอามาทำเป็นสีเนาะอย่างคันนี้สีบลอนด์ก็นะชุบเขาเรียกว่าสีพื้นนะสีกันสนิมก่อนแล้วค่อยมาทำสีบลอนด์นะครับโป่งซุ้มล้อหลังแนบชิดสนิทครับ นะสันเหลี่ยมคมประตูคนดูดิสวยเลยนะครับเฉดนี้สวยนะเลอะยากดูแล้วสางง่ายนะถ้าคุณหานะครับ Camry มือ2สักคันนะครับฟังก์ชันครบเล่นตัวท็อปไปเลยเพราะอะไรผมว่าตัวรองกับตัวท็อปมันต่างกันไม่ได้เยอะแล้วนะอย่างคันนี้879คุณได้แค่ไมล์ 79,000 อ่ะนะสภาพดีด้วยนะเป็นรถหน่วยงานนะครับพวกนี้เช็คศูนย์ตลอดนะครับเคลมประวัติศูนย์ตลอดเป็นรถพวกเจ้านายใช้นะรถหน่วยงานมือเดียวประวัติศูนย์ครับสนใจติดต่อหาผมครับเป็กผู้จัดการฝ่ายขาย 065-951-3374 ครับ Line @pek152 เนี่ยนะมันตรวจรถไปแล้วนะโดยชิคนะครับ Inspected นะถ้าคุณอยาก ดูผลตรวจทักเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมดึงผลตรวจส่งให้คุณทางไลน์นะครับ ตามไลน์ตามเบอร์ที่ให้ไว้ข้างล่างนะครับมาดูด้านในกันนะครับคันนี้มี Memory Seat ให้ 2 จุด กระจก Auto นะครับ พับและปรับไฟฟ้าให้คุณได้นะครับแล้วก็ฝั่งนี้นี่มีโหมดต่างๆ ย้ายมาอยู่ด้านบนแล้วใช้งานง่ายครับ push start มีเป็น Adaptive Cruise Control เนาะเป็นเรดาร์นะ Dynamic Radar อะไรที่เขาเรียกนะครับเนี่ยมีแจ้งเตือนชนหน้าแจ้งเตือนออกนอกเลนนะครับแล้วก็ ความเร็วผันแปรนะครับ ตามคันหน้านะคันหน้าเร็วเดี๋ยวเราเร็วตามนะ แต่เราล็อกเอาไว้นะครับ ไม่เกินเท่าไหร่ก็ตามนั้นนะครับลำโพง JBL มีให้ 10 ตัวนะเป็นรุ่นเดียวนะครับที่ได้เนี่ยลำโพง JBL 10 ตัวนะครับแล้วก็มี Paddle Shift ให้คุณแล้ว เราสามารถ change เกียร์ผ่านตรงพวงมาลัยนี้ได้ เหมาะเลยนะกับผู้บริหารที่เน้นขับเองนะครับ มีในเรื่องของระบบช่วยขับนะระบบช่วยขับ Adaptive Cruise Control เนาะมี Paddle Shift อะไรต่างๆให้เบาะคนขับก็ปรับไฟฟ้าครับมีที่ดันหลังให้เบาะยังสภาพดีครับแน่นๆตึงๆ ไมล์แท้ไมล์เดิมครับแค่79,000มาสตาร์ทเสร็จเนาะมี welcome นะครับตรงนี้พวงมาลัยมันจะลดลงมา ถ้าเราดับเครื่องนะพวงมาลัยมันจะเด้งขึ้นไปทำให้เราเนี่ยมันออกให้ทำให้เราออกรถง่ายๆนะเข่าไม่ติดพวงมาลัยนะครับ นี่มีโหมดต่างๆเนาะนี่ นะครับมีโหมดต่างๆนะครับ เป็นระบบนะครับความปลอดภัยที่เหนือมาตรฐาน และมีระบบช่วยขับครับพวก Adaptive Cruise Control ไมล์แท้ไมล์เดิมครับ79,000นะ79,000นะครับมี navi ให้คุณแล้วนะครับ กระจกข้างบนก็ตัดแสงออโต้มีซันรูฟครับ เราสามารถเปิดปิดนะครับ ตรงนี้ได้เลยนะ กดปุ่มนะ มันก็เปิดปิดนะเป็นแบบ one touch ได้นะสำหรับการเปิดนะครับ แล้วก็ถ้าเราไม่ชอบแดดเนาะประเทศไทยแดดแรงเนาะเราก็ปิดแบบนี้ นะครับแอร์เป็น dual zone ครับมี nanoe ให้นะตรงนี้ครับเราสามารถมีปรับแอร์ให้เป่าหลังได้นะ เป็นเบาะเย็นได้นะ ไม่มีเบาะร้อนนะประเทศไทยนะครับสำหรับ Camry ไม่มีนะครับสำหรับรุ่นประกอบไทยอันนี้จะมีเบาะเย็นให้นะครับแอร์เป่าลมหลังให้นะแล้วก็กุญแจเป็น keyless ครับกดค้างเปิดท้ายได้แบบนี้เลย นะมีโหมด Eco Normal Sport นะมี Wireless Charger ให้นะครับรถสวยสภาพดีครับ Airbag 7 ใบนะความปลอดภัยโหเหนือมาตรฐานเลยนะครับสนใจมาจัดได้คันนี้การันตีคุณว่าจะไม่ผิดหวังนะครับมีกล้องถอยมีจอ touch screen ครับมี navi ให้คุณแล้วฟังก์ชันออปชันครบๆนะครับด้านหลังตรงนี้มีม่านข้างครับมีม่านหลังให้ และตรงนี้คือจุดเด่นคือไฮไลท์ของเขามีจอ touch screen ตรงนี้เนี่ยสมมุติผมจะปิดม่านเนาะเนี่ยมีจอ touch screen ให้นะ ปรับอุณหภูมิแอร์อะไรต่างๆได้หมดผมปิดผมกดตรงนี้ นี่ม่านหลังมันปิดให้เลย เราจะตั้งแบบ auto ก็ได้นะ เช่น เวลาเราเดินหน้าใช่ไหมตรงเนี้ยมันจะปิดเอง เวลาเราถอยหลังมันจะพับเก็บเองก็ได้ หรือเราจะเปิดปิดแบบนี้ก็ได้ และตรงนี้ครับไฮไลท์เลยเบาะหลังปรับไฟฟ้าได้ ปกติเราเจอแค่เบาะหน้าปรับไฟฟ้าใช่ไหมนี่เห็นไหมเอนแล้ว เราตั้งขึ้นมา นี่นะ คนนั่งหลังคุณนั่งสบายแบบสุดๆอะนะผมบอกเลย ตรงนี้ก็มีที่วางแก้วน้ำให้นะครับเป็นรุ่นเดียวครับของเก๋งใหญ่ที่มีเบาะท้ายปรับไฟฟ้าได้นะครับแล้วก็ปีกเบาะคุณดูดินะหัวหมอนตรงนี้นะครับเป็นแบบนะมันมีแบบตัวเอนเนาะให้รองรับ ศีรษะได้ ตรงนี้เราสามารถปรับขึ้นมาได้นะครับ ตรงนี้แอร์หลังมีให้คุณแล้วนะครับมีแอร์หลังให้มีที่ชาร์จโทรศัพท์ข้างหลังให้อีก2จุดโอ้แล้วข้างหลังนั่งกว้างมากนะครับมีม่านข้างมีม่านหลังแบบปรับไฟฟ้า มีจอ touch screen นะเราจะ control ข้างหน้านะไอจอตรงกลางนะที่มี ครึ่งหนึ่งเป็น ไฮบริดนะอีกครึ่งหนึ่งเป็น navy นะครับก็มีระบบนำทางนะเชื่อมต่อ T-Connect ได้นะครับเราสามารถค้นหารถเราได้นะครับผ่านแอปพลิเคชันเลยนะเชื่อมต่อผ่านแอป T-Connect ได้นะครับตัว Top ครับใครสนใจมาจัดได้คันนี้ฟังก์ชันครบรถสวยน่าใช้นะครับฟรีดาวน์ผ่อน 14,000 กว่าเองนะได้ขับเก๋งใหญ่นะครับตัว Top สีบลอนด์นะครับรถหน่วยงานประวัติศูนย์ครับไมล์แค่ 79,000ฟรีดาวน์ได้นะใครสนใจคันนี้ครับผมว่าคุ้มค่านะ1.8 ล้านเหลือ 879,000อ่ะหายไปเกือบล้านอ่ะนะราคาหายไปเกือบล้านนะแล้วเราก็ปรับราคาลงจากหน้าป้ายนะครับ 20,000 ผมขาย 879 นะราคาหน้าป้ายอยู่ 899 นะเพิ่งขอเจ้านายปรับลงมานะใครสนใจทักมาได้ครับ 0659513374 Line แอดครับ PEK 152 มาครับมาดูโครงสร้างของตัวรถกันดีกว่า หัวน็อตด้านข้างครับไม่มีรอยแกะครับไม่มีรอยขันไขขยับใดๆนะสภาพดีมากนะติ๊กเกอร์คำเตือนข้อระวังต่างๆอยู่ครบครับเดี๋ยวดึงตรงนี้ให้ดูนะ ให้ดูกระดูกงูเนาะ บางคนเรียกกระดูกงูครับบางคนเรียก Sportsman Arch บางคนเรียก Sportsman Arch แล้วแต่ท่านเลยนะมันก็คือโครงสร้างรถนั่นแหละที่เป็น robot เขา เชื่อมนะครับเชื่อมตัวรถกันเหล็ก3แผ่นนะเชื่อมต่อผ่านทาง robot เนาะเขายิงนะครับประมาณนี้ดูตรงนี้หัวน็อตนะรอยหนีบชุดเบาะสีครับตรงนี้ต้องเช็คนะ ต้องมีนะครับไม่มีคือไม่เดิมนะครับสภาพกริบมากเลยนะหลังคาไม่มีรอยบุบครับสลูปกระจกของเดิมโรงงานนะ ใครสนใจนะครับ Camry สักคันครับตัว Top ไมล์ 79,000นะครับซื้อได้คันเนี้ยนะไปขับยาวๆนะครับการันตีว่าจะไม่ผิดหวังครับสำหรับ Camry คันนี้มาดูด้านฝั่งนี้กันคอนโซลสวยเนาะเป็นลายเหมือนหินอ่อนนะครับแล้วตรงเนี้ยมันจะมีแบบ ambient light ให้นิดๆด้วยนะเวลาถ้าแบบมืดเนาะขับกลางคืนอะไรตรงเนี้ยไฟสวยเลยนะครับนี่สติ๊กเกอร์มกอยู่ตรงนี้ครับรถมันเป็นปลายปี19นะ ปลายปีนะครับรถเดือนพฤศจิผลิตจากโรงงานพฤศจินะครับจดทะเบียนปี19แต่ว่าธันวานะแต่ผลิตก็ปลายปีแล้วนะครับหัวน็อตครับไม่มีรอยแกะขันไขขยับใดๆนะครับบนล่างเลยสภาพกริบมากครับสนใจ Camry สักคันครับให้คันนี้เป็นตัวเลือกที่ดี สำหรับพี่ๆนะสำหรับ Camry ครับคันนี้ 2.5 Hybrid Premium ครับ ตัว Top สุดนะป้ายแดงล้าน 79ตีไปล้าน8เลยกันล้าน8เหลือแค่879ครับราคาหายไปเยอะแล้วนะครับไมล์แค่ 79,000มาดูตัวห้องเครื่องกันดีกว่าเมื่อกี้ผมไปเปิดไว้นะ ห้องเครื่องเขาจะมีโช้คให้นะครับเรากดปุ่มตัวคลายล็อกแบบนี้แล้วก็ดึงเนี่ยมันจะมีโช้คให้การ maintenance อะไรมันง่ายนะครับเครื่องยนต์ก็จะเป็น 2,500 นะครับ 2,500 ซีซีนะครับได้200กว่าม้านะแล้วก็ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าครับทำให้การประหยัดได้ประมาณ 23-24 กิโลเมตรต่อลิตรหัวน็อตฝากระโปรงสภาพดีครับน็อตซอกแก้มตามปั๊ม L ปั๊ม R ต่างๆอยู่ครบเบ้าโช้คเดิมๆไม่มีสนิมใดๆนะครับคานหม้อน้ำข้างสภาพดีเลยหัวน็อตต่างๆไฟหน้าของเดิมครับซีลซิลิโคนสปอตเมนอาร์คสติ๊กเกอร์คำเตือนต่างๆอยู่ครบครับสนใจมาจัดได้นะคันนี้นะสำหรับ Camry ครับ 2.5 Hybrid Premium Top สุดของรุ่นครับเสียงเครื่องยนต์ปกตินะ ใครสนใจคันนี้ครับติดต่อเข้ามาตามเบอร์ติดต่อด้านล่างครับหรือ Line ครับ pek 152 ครับ คันนี้ผมสรุปให้ฟัง 2.5 Hybrid Premium ครับ ปี 2019 ผลิตปลายปีนะครับ รถผลิตเดือนพฤศจิจดทะเบียนนะครับ ออกจากป้ายแดงก็เดือนธันวานะเขาเรียกว่ารถปลายปีนะครับ เกือบ 20 แล้ว แล้วก็ในส่วนของไมล์ครับแค่ 79,000 ราคา 879,000 ปรับราคาลงจากหน้าป้ายมา 20,000 บาทแล้วนะครับ รถสวยซื้อได้แบบนี้ มีที่เพชรยนต์ครับ ใครอยากได้รถหรูระดับผู้บริหารฟังก์ชันครบๆครับ จัดตัว Top คันนี้ ประหยัดน้ำมันด้วยและฟังก์ชันครบด้วย ฟรีดาวน์ผ่อน 14,600 บาทตลอดสัญญา ทุกคันเดี๋ยวตรวจรถให้นะครับ คันนี้เพิ่งตรวจให้แล้วนะใครสนใจคันนี้เดี๋ยวผมส่ง ในส่วนของผลตรวจให้นะครับ ทักไลน์ด้านล่างได้เลย วันนี้ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับ จะได้ไม่พลาดอัปเดตรถสวยแบบนี้ที่เพชรยนต์ วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ